สวัสดีครับแม็กกรทัศน์ครับผม
สวัสดีครับ ณัฐณัฐสิทธิ์ครับ
ครับ
อ่าไหนๆก็ใกล้วาเลนไทน์แล้วเดี๋ยวถามเรื่องวาเลนไทน์กันหน่อยดีกว่าอะอยากให้ทั้งคู่แนะนำสถานที่ออกเดทสำหรับวันวาเลนไทน์หน่อยดิ
อ๋อฮะ โหใครก่อนดี
โหย พี่แม็กก่อนไหม
ได้ได้ก็ขอแม็กอยากจะไปออก เดทแบบไปหาอะไรทานด้วยกันดีกว่าครับเพราะว่าช่วงนี้แม็กคุมอาหารคุมน้ำหนักมากๆเลยครับผมก็สมมุติว่าถ้าจะมีวันไหนที่อยากจะเป็นวัน cheat day หรือจะเป็นวันที่หลุดได้ก็อยากจะให้เป็นวันวาเลนไทน์แล้วกันครับจะได้กินทานอาหารที่อยากทานด้วยกันนะกับคนที่แบบเราอยากพาไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็จะให้เป็นวันค่ำคืนที่แสนพิเศษกับอาหารที่แสนอร่อยครับผม
ครับผมส่วนน้องนัทก็ช่วงนี้เราถ่าย Two World กันอยู่เนาะก็เลยค่อนข้างนัทก็จะค่อนข้างอินกับธรรมชาตินิดนึงครับก็
ครับ
ถ้าเลือกพาไปเดทได้นะว่าอยากจะพาไปดูแบบธรรมชาติสวยๆงามๆเงี้ยแบบว่าอาจจะพาเข้าไปในป่าก่อนแล้วเราก็แบบ
ครับ
แอบจัดแบบเป็นซุ้มดอกไม้เป็นทุ่งดอกไม้สวยๆเอาไว้แล้วก็ค่อยๆพาเขาเดินเข้าไปปิดตาแล้วก็พาไปเซอร์ไพรส์ตรงที่
ครับ
บรรยากาศดอกไม้แบบสวยๆหลายๆสีผมว่า
ว้าวว้า
น่าจะดีครับผม
วโอ้แค่คิดก็โรแมนติกแล้วนะครับแบบนี้ครับ
ใช่ อืมชอบอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
ครับ
เอออะที่
<laughs> มีคิวว่างไหมครับ <laughs> มีคิว
เอออะทีนี้เดทในฝันของทั้งคู่คืออะ
<laughs> ครับ ครับ
อืม
แบบไหนอะไรยังไง
อืม
เดทในฝันเหรอครับเดทในฝันก็จริงๆอยากเป็นสถานที่ที่เราอยู่ด้วยกันแค่สองคนครับเป็นสิ่งที่
อืม
อืม
ทุกอย่างสามารถดลบันดาลมาได้นะด้วยกันแบบ ดิดนิ้วปั๊บแล้วก็ดลบันดาลทุกอย่างได้แล้วก็มีแค่เรากับคนที่เรารักแค่สองคนเท่านั้นครับไม่มีอะไรที่มารบกวนไม่มีโทรศัพท์มาในยามฉุกเฉินว่างานเข้างานเข้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ใช่ อืม
ก็อยากจะเป็นแบบนั้นครับผมหนึ่งวันเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ เป็นแบบเวลาว่างเต็มเต็มเต็มไปเลยไม่มีอะไรมารบกวนพวกเรา ใช่ครับ
อ่ะทีนี้ถ้าเปรียบ
ใช่ครับแบบใช้เวลาร่วมกัน
แต่ละคนเป็นดอกไม้เปรียบให้เปรียบกันเองนะเป็นดอกไม้คิดว่าเป็นดอกไม้อะไร
ครับ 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 ครับก็อยากให้เป็นลาเวนเดอร์แล้วกันครับเพราะว่าลาเวนเดอร์เนี่ยมีกลิ่นหอมเนอะแล้วก็สามารถ
อืม
อยู่ทุกที่และส่วนใหญ่คนก็จะมีเหมือนกับกลิ่นลาเวนเดอร์อยู่ทุกที่ทำให้แบบเรา
อืม
มีความรู้สึกความสุขได้กลิ่นก็จะได้รับความสุขเข้ามาด้วยก็อยากให้เปรียบกับดอกลาเวนเดอร์ครับ
ครับ
อ่า
ดอกไม้วันพ่อนี่ดอกอะไรนะพี่ Uh-oh.
ดอกพุทธรักษา
ดอกพุทธ
อ๋อ พี่ก็ไม่รู้
อ่ะดอกอะไรครับ
ครับผมถ้าน้องนัทคิดว่า น่าจะเป็นดอก ดอกดอกพุทธรักษาละกันครับผมเพราะว่าเรารู้สึกว่า ดอกไม้เนี้ยเป็นด้วยความที่ดอกไม้พุทธรักษาเป็นดอกไม้ตัวแทนของวันพ่อเนาะครับ
ครับ
ทำไม
แล้วผมรู้สึกว่าความรักของพ่อเหมือนเป็นเหมือนความรักที่ เหมือนเราให้การ support ให้การดูแลแบบ เหมือนเป็นความรักที่คอยชักจูงคอยนำพาไป ในทางที่ดีขึ้นเติบโตขึ้นสิ่งดีๆนะครับแล้วรู้สึกว่าเหมือน
ครับ
ความรักที่แบบ พี่แม็กเขาคอยมอบให้นัดตลอดแบบว่าคอย support นัดหรือคอยช่วยเหลือนัดในเวลาที่แบบ
ครับ
ไม่ว่านัทจะเจออะไรพี่แม็กก็จะช่วยนัทแก้ปัญหาเสมอครับ
ครับผมถ้าเป็นพ่อก็ขอเป็น
แม็ก
daddy แล้วกันครับ
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายดีกว่าฝากอะไรถึงแฟนๆในวันวาเลนไทน์หน่อย
ใช่เป็นพ่อที่ อืม
ก็ วาเลนไทน์นะที่ขาดไม่ได้เลยก็รักทุกคนนะครับรักมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันที่คอย
อืม
support และอยู่เคียงข้างกันมาจนถึงวันนี้นะครับก็ แล้วก็ยินดีต้อนรับ แฟนๆใหม่ๆทุกคนในทุกวันเหมือนกันนะครับผมก็รักทุกคนจริงๆครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ใช่ครับผมก็เนื่องในวันวาเลนไทน์นัทก็ขอบอกรักแฟนๆพี่ๆหมามีทุกๆคนเลยนะครับผมอยากจะขอบคุณสำหรับความรักที่ทุกคนคอยมอบให้ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นการ support ทางโซเชียลหรือว่าอย่างวันนี้ที่ทุกคนก็ส่ง food support มาให้มีทาง food truck ด้วยก็
ใช่
ทำให้พวกเราทั้งอิ่มกายแล้วก็อิ่มใจพร้อมทำงาน
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณกำลังใจจากทุกคนจริงนะครับที่หล่อเลี้ยงพวกเราในทุกๆวันแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจจับมือกันเดินต่อไปเรื่อยๆไปนานๆเลยนะครับรักทุกคนมากๆเลยครับ
ครับ Happy Valentine ครับ
Happy Valentine นะ อืม